สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ สำหรับใครที่เข้ามาที่ช่องแล้ว ก็อย่าลืมกดดูที่ playlist ของช่องค่ะ อยู่ที่มุมบนขวามือตรงนี้นะ แล้วก็เลือกดูคลิปตามหัวข้อที่สนใจได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันเรื่องจ่ายเงินประกันผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เริ่มวันนี้เป็นวันแรกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะคะ ถือว่าเป็นข่าวดีของเกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ค่ะ ที่วันนี้ทางธกส.เขาจะจ่ายเงินชดเชย ส่วนต่างราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ตามโครงการประกันรายได้ผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นครั้งแรกนะคะ และก็จะจ่ายต่อไปทุกวันที่ ยี่สิบ ของเดือน เป็นระยะเวลา สิบสอง เดือนค่ะ หรือว่า หนึ่ง ปีนั่นเอง เพื่อให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มีรายได้ ช่วยบรรเทาความเดือดร้อน จากปัญหาราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ตกต่ำ และเป็นการสร้างความมั่นคงในอาชีพด้วยนะคะ ซึ่งเกณฑ์การจ่ายเงินประกันรายได้ผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นั้น เขาก็จะ คำนวณมาจาก ใช้เกณฑ์ความชื้นของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เมล็ดที่ สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในราคากิโลกรัมละ แปดบาทห้าสิบสตางค์ ครัวเรือนละไม่เกิน สามสิบ ไร่ค่ะ โดยเกษตรกรจะต้องขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร และแจ้งเพาะปลูก ระหว่างวันที่ หนึ่ง มิถุนายน หกสาม ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ นะคะ ซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรเขาจะตรวจสอบข้อมูล แล้วจะส่งให้ธกส.โอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงค่ะ สำหรับเงินที่จะได้รับนั้นเป็นส่วนต่างระหว่างราคาประกันรายได้กับราคาเกณฑ์กลางนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเกษตรกรสามารถตรวจสอบการโอนเงินผ่านทางแอปพลิเคชัน ธกส A Mobile ได้โดยตรงค่ะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ หรือว่าสอบถามได้ที่ธกส ทุกสาขาใกล้บ้านได้ทั่วประเทศเลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของเกษตรกรนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ยินดีด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel เอาไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ